ไปอีกเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนนะครับ หลังจากที่ต้องประกาศตามหาว่าฌอน where are you ฌอนอยู่ไหนนะครับ วันนี้มีความคืบหน้าขึ้นมานะครับ ตามที่ทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับฌอน บูรณหิรัญ โดยกล่าวหาว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ พรบควบคุมการเรี่ยไร โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยตำรวจได้ออกหมายเรียกฌอนมาชี้แจงแล้วนะฮะ ปรากฏว่าฌอน บูรณหิรัญ ได้เดินทาง ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เพื่อให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหา ในคดีเงินบริจาคดับไฟป่าที่เชียงใหม่ โดยฌอนมาพร้อมกับทนายความ และยกมือไหว้ตลอดทางที่เข้าโรงพัก ฌอนเปิดเผยว่าเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก โอ้ต้องหมายเรียกเลยนะไม่มานี่หมายจับนะ ซึ่งได้เตรียมเอกสารและข้อมูลเงินบริจาค ซึ่งมีอยู่เยอะมาก เพื่อนำมาชี้แจงให้เข้าใจว่าเราทำประโยชน์เพื่อสังคมมาโดยตลอดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งพร้อมที่จะชี้แจงให้สังคมรับทราบต่อไป โดยได้เตรียมหลักฐานทั้งการเงินส่วนตัว และหลักฐานการเงินของกองทุน มาเข้าชี้แจงกับพนักงานสอบสวน ซึ่งใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลพอสมควร โอ้นี่นะฮะ ฌอน บูรณหิรัญ จากไลฟ์โค้ชชื่อดัง วันนี้กำลังจะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วฮะ
ค่ะ
นี่ชีวิตคนเรา เพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ตามแต่ครับ ประกอบสัมมาวิชาชีพให้อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
คือพอมีปัญหาเรื่องของความไม่โปร่งใส สุ่มเสี่ยงว่าจะ มีการคอร์รัปชันมีการทุจริตเนี่ยนะครับ สังคมก็จะไปช่วยกันตามสืบตามค้นตามดึง แล้วปัจจุบันเนี้ยเรามีหลายทนายแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่ออกมาทำงานในเรื่องตรวจสอบภาคสังคมนะครับคุณผู้ชม
อืม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ